ล้างมือไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้แอบให้ดูกุ้งที่อาจจะหายว้าแหว่งไปแล้วบ้างนะคะ เป็น เข้าคอนเซ็ปต์กุ้งเผาสะเดาน้ำปลาหวานนี่บอกได้เลยว่าตัวกุ้งของเขาเนี่ยถ้า สุกเกินไปมันก็จะแข็งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดิบเกินไปมันก็จะคาว แต่ว่าสำหรับสำรับนี้ ให้ภาพเป็นคำตอบดีกว่านะคะว่าประมาณไหน ไม่ต้องอธิบาย เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปที่อื่นเขาอาจจะให้เป็นน้องๆ ผู้ช่วยพนักงาน ลูกมือของเชฟไปย่างให้แต่ขอโทษค่ะมาที่นี่คุณเชฟไม่ปล่อยนะคะ <laughs> คุณเชฟบอกว่าขออนุญาตไป
ขอดูหน้าเชฟไหมคะ
มีการ
พอดีว่าเชฟเขามาให้กำลังใจ
อนุญาต ในการรับประทาน
ดูหน้าหน่อย
คือเชฟกลัวว่าจะ
ไม่ได้เตรียมกันครับ
เชฟก็แซ่บสะเดาก็เด็ด
คือจะบอกว่าคุณเชฟเขากลัวว่าขั้นตอนการรับประทานจะไม่ถูกต้องตาม ลำดับขั้นตอนคุณเชฟแต่ละกุ้งใหญ่ไปนิดนึงคุณเชฟก็เลยขอมากำกับการแสดงว่าต้องทานอย่างนี้ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยบอกได้เลยว่าก็จะมีน้ำปลาหวานสะเดาแล้วก็มีปลาดงปลาดุกเป็น เครื่องเคียงใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่ดูสิคะ จานแค่น้อยๆไม่ได้นอกจากตัวน้ำปลาหวานที่เครื่องแน่นแล้วก็ให้สังเกตว่า พริก แห้งทอดใช่ไหมคะโอ้โหเครื่องแน่นมากและยังไม่พอค่ะมีแอบเสริมในเรื่องของ หอมทอดหรือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทานด้วยการใส่ กระเทียมเจียวหอมเจียวกระเทียมเจียวบอกได้เลยว่า เด็ดมากอันนี้แอบขอทดสอบด้วยการใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วย ตายละด้วยความละโมบโลภมากของผู้รับประทาน อีกนิดนึงเพื่อเป็นการ กลืนน้ำลายค่ะ <laughs> เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติให้จี๊ดจ๊าดอันนี้คือส้มซ่าทั่วไปอาจจะไม่รู้จักบอกยอมรับตรงๆว่ามารู้จักที่นี่เหมือนกันเคยได้ยินมานานละแต่ว่าของจริงๆเจอที่นี่นี่คือส้มซ่าผิวจะคล้ายๆมะกรูดนะคะแต่ว่าตัวข้างในเนี่ยก็จะคล้ายๆมะนาวกับส้มผสมกันเนาะก็จะมีทั้งความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวนะคะ ได้กลิ่นถึงความอร่อยไหมคะดิฉันเกรงว่าคำนี้ของดิฉันจะใหญ่มากต้องขออภัยนะคะถ้าเกิดจะ ขออภัยคุณผู้ชายทุกคนถ้าเกิดว่าจะอ้าปากกว้างไปนิดนึงก็ไม่ได้เป็นการโชว์ความสามารถพิเศษ ชิมนะคะ ไม่บอกว่าอร่อยแค่ไหน มาเองดีกว่า Miss Siam โรงแรมหัวช้างเฮอริเทจค่ะ